มาดูกันว่าสาขานี้จะจุ่มอะไรกันดี นี่อ่ะเทเลบี้น่ารักมากเลยตัวมันอ่ะ นี่มันแก๊งลาบูบูและผองเพื่อนอุ้ยน้องคนนี้เก๊เท่จัง สปอตไลท์ นี่ไงอาชีพนางเงือกเขามิโก้ที่นี่มี sunset ด้วยเหลืออยู่บอกว่าเขามีให้ขายให้ไปด้วยนะน่ารักมากๆเลย Battle ตัวแรกออกมาเริ่ม อ้าวไม่ใช่ว่ะนะครับเราก็นั่งรถไฟฟ้านะครับมาลงที่ห้างปาโก้แล้วนะครับเราก็มาเดินดูในห้างแล้วเราก็จะไปดูของเล่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้าง เรามาแล้วที่สาขาปาโก้นะครับ Pop Mart เรามาดูกันว่าในไหนมีอะไรบ้างเอ่ยนะอุ้ยของก็มีอึบอัพอยู่นะเนี่ยนี่ Pop Mart เลยเฮ้ย Pop Mart ที่นี่คนน้อยนะ Skullpanda ของเราน่ารักจัง มีน้องดีโมเป็นยกเซตอ๋อเป็นกล่อง เป็นกล่องใส่น้องดีโมนะครับ มีก็มี Lightyear ด้วย หมื่นสามหมื่นสามมาดูกันว่าสาขานี้จะจุ่มอะไรกันดี โอ้ยดิสนีย์น่ารักโอ้ยมิโก้มิโก้มาดูของจริงน่ารักมาก นี่อ่ะเทเลบี้น่ารักมากเลยตัวมันอ่ะดูดิ น้องเป็นตุปุงตีปิงมาก นี่น้องจุ่มเท่าไหร่ น้องจุ่มพันหกห้าสิบราคามันเท่ากันหมดเลยทุกที่วันนี้ก็ Toy Story เป็นน้องอันเนี้ยน้องที่มันเป็นเนี่ย เป็นตัวเล็กๆจิ๋วๆๆหลายๆตัวน่ารักจังหมีก็มีนี่น่ารักมากอ๋ออันนี้เป็นรวมตัวแล้วก็จะอยู่ในแบบนี้ แต่ว่าเป็นรวมหลายหลายตัวรวมๆกัน โอ้ตัวใหญ่ๆเลย อันนี้น้องดีโม่คอลเลคชันไหนเนี่ยโอ้ยน่ารักจัง ตายละ เราอะจะรักน้องดีโม่เลยเหรออุ้ยดีโม่อยู่อยู่ที่นี่คอลเลคชันเยอะมากอันนี้เป็นราศีน้องดีโม่เป็นคริสต์มาสนี่เป็นน้องดีโม่แบบ Animal Kingdom เป็นแบบสัตว์ น้องดีโม่ใส่ชุดสัตว์ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ Animal ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ที่เราเคยเจอ และอันนี้เราไม่เคยเจอ น่ารักจังเลยน้องคนนี้ ก็น่ารักอยู่เด้อ น่ารักทุกอันเลยอ่ะนี่มันแก๊งลาบูบูและผองเพื่อน มันต้องเป็นยกเซตอย่างนี้เนาะยกบล็อกอย่างเงี้ย อันเล็กอันจิ๋วอยู่ด้วยกัน โอ้ยน่ารักมากโอ้ยน้องคนนี้เก๊เท่จัง เหมือนงานวาดเลยเนาะ เหมือนเป็นงานวาดของคนคนหนึ่งโอ้ยเป็นแมวน่ารักจัง น้องผู้หญิง น้องจีนจีนว้ายแกงนี้ก็น่ารักนะจ๊ะ อันนี้ถูกลงมาหน่อยจุ่มพันสี่แปดสิบห้าบาทเนี่ย นี่ไง สปอตไลท์ ลดไปไม่ไหว ฉันอยากได้ อุ้ยอยากได้หมดเลย อยากได้ Crybaby อยากได้ Skullpanda อยากได้ฮาชิปุโอ้ยอยากได้หมดเลยอุ้ยดีโม่อุ้ยตายแล้ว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  ดูสิจริต แล้วก็น้องคนนี้จ้า มีมอลลี่ อุ้ยดูมอลลี่น่ารักมาก ที่นี่ยังเหลือมอลลี่หลายคอลเลกชันเลยนะ อุ้ยสาขานี้เยอะกว่าเมื่อเช้าอีก นี่มี Game of Thrones ด้วย นี่ไงผีมีเก้าแก๊งผีอ่ะ นี่ Monsters เท่นะ นี่ มีปักกี้ซาลาเปาไหมจะเอาปักกี้ซาลาเปา ไม่มีปักกี้ซาลาเปาปักกี้มันมีแต่แบบใส่ชุดต่างๆแบบเนี้ย อันนี้น้องอีกคนนึงน่ารักจัง ตอนนี้พันสี่แปดสิบห้าบาท นี่อย่างนี้ ห่อตัวเล็กๆอย่างนี้เลย มินเนี่ยนจ้า โอ้ย มิโก้นี่มันมินเนี่ยนสี่ด้วย มีออโต้อ้วนด้วย น้องฝาแฝดนี่น่ารักมากเลยอ่ะ twin มันเป็น twin สยามปะมันติดกันขนาดนี้ อืม อืม น่ารัก อุ้ยตัวนี้พันแปดเลยวะ อย่างเงี้ยสามร้อยแปดสิบคอลเลคชันเดิม จะเป็นอย่างนี้ อ๋อ จะมีความวิ้งนะ ตัวน้องอ่ะ ผมน้องอ่ะ อุ้ยนี่มันฮิโรโนะ นี่ก็โอ้ยคอลเลคชันนั้นก็มี คอลเลคชันนั้นก็มี คอลเลคชันนี้ก็มี เท่ากันหมดเลย
ซื้อยันตะกี้
เราซื้ออันนี้ไปแล้ว
เราก็เหลืออันนี้
เราเหลืออันนี้โอ้ยมีก็ดูฮิโรโนะนี่สิ น่ารักมาก สองคอลเลคชันเลยอ่ะ เลิศมาก อันนี้หมวดของน้อง Skullpanda นะครับ ที่เราเอาไปแล้วเมื่อเช้านี้ อุ๊ย นี่ไงน้องเนียวตา แต่ Everyday นี่แหละมิโก้หรือเราจะเอา Everyday แต่เราจะได้ Skullpanda อีกแล้วเหรอ มาในส่วนของน้องฮาชิปูปูนี่ไง ฮาชิปูปูนางเงือกเขามิโก้ ฮาชิปูปูนางเงือก มิโก้เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นราศีปะ อันนี้คือฮาชิปูปูแบบไหนนะดูรูปสิ น่ารักจัง มันเป็นแบบนี้เหรอกัน น้องฮาชิปูปูมาแล้ว น้องฮาชิปูปูมาแล้ว น้องฮาชิปูปูวันนี้สาขานี้เรามาฮาชิปูปูครับ มาแล้วน้องฮาชิปูปูคอลเลคชันที่สองของเรา นี่เป็นเลยสี่กล่องจุกๆ มาแล้วน้องฮาชิปูปูอีกหนึ่งคอ นี่จ้า นี่เป็นวันของน้อง วันนี้เป็นวันของน้องจ้า สามคอลเลคชันปลอยดีโมน่ารักมาก แล้วดูนี่ นี่คือ Skullpanda อันใหม่เหรอ ทำไมเขาเขียน hot อะ แต่มันไม่เขียนว่า new นะ แต่นี่คือ โอ้โห รถจ้ะ นี่จ้าสาขานี้เรามาเป็นในเรื่องของฮาชิปูปูน่ารักฟูมะหมี่เลย ที่นี่มี sunset ด้วยเหลืออยู่ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรวะ เฮ้ยน่ารักจังเลยนะลูก ว้าว เขาบอกว่าเขามีให้ขายให้ไปด้วยนะ น่ารักมาก ๆ เลย ในราคา ของบินต่างชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่ารักมาก เย้ ตะแดงกลับมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทำการแกะน้องฮาชิปูปูเราเลือกเป็นสองคอลเลกชันนี้เลยนะครับนี่เราได้มาจาก Pop Mart นะครับ เป็นน้องฮาชิปูปู My Little Hero นะครับ นี่สี่ตัวในคอลเลกชันนี้ และฮาชิปูปู In My Dream นี่น่ารักมากนะครับ จากสามคอลเลกชันเราจะแกะสองนะครับ วันนี้มาอย่างละสี่ตัว นี่เป็นคอลเลกชันที่เราเก็บไปตอนแรกนะครับ นี่เลยน้องปาปาน่ารักมาก เราจะใส่ลิงก์ที่แกะน้องพวกเนี้ย อุ้ยจริงๆอ่ะ น้องพวกนี้เราได้ซ้ำด้วยนะ แต่ว่าอยากรู้ว่าทำไมเราถึงได้มาแบบไม่ซ้ำได้ยังไง เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ให้ดูกันเลยนะครับ ใครอยากรู้ก็ไปดูน้อง น้องน่ารักมากจริงคอลเลคชันเนี้ยมา เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มในส่วนของนี่เลย เริ่มกันเลยที่กล่องนี้นะครับ My Little Hero เราอยากได้ตัวล้มชูนี่ก็อยากได้ตัวไหน เราอยากได้น้อง น้องผมชมพู จริงๆอยากได้หมดเลยอ่ะ น่ารักมาก โอ้ my god ทำไมน้องน่ารักขนาดนี้ก่อน ตัวหน้ากล่องประเทศนะอุ้ยน้องมีแก้วอยู่หัวด้วย น่ารักจังเลย น้องมีแก้วอยู่หัวแล้วก็น้องหมวกขาว มีเกิลเป็น น้องหน้ากล่องตัวที่สี่ น้องฟาร์มเมอร์ น้องกัปตัน กับน้องหมวกแดงคนแรก โอเค มาเริ่ม battle แกะแล้ว ตัวแรกออกมาเป็นยังไงเอ่ย หัวเป็น กลมๆเลยอ่ะ ไม่มีไม่มีความเป็นคลื่นที่หัวเลย อุ้ยต้องเป็นน้องดรเอชหรอ น้องแชมเปี้ยนเปล่า อ่า แต่คอลเลคชันนี้นะครับ เป็นคอลเลคชันที่เป็นซองธรรมดา ซองเหมือนปกติเลย Pop Mart สีขาวปกติเริ่ม อ้าวน้องด็อกเตอร์อ้าวไม่ใช่ว่ะ อุ้ย น้องซิลเลอร์ของเขาเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ น้องด็อกเตอร์เอชจริงๆด้วย แต่ทำไมหัวมีดอกไม้ อ๋อ มีของ อุ้ยน่ารักจังเลย ดูสิ น่ารักมาก อุ้ยน้องหูแหลมนะ น้องเป็นด็อกเตอร์ นี่ไงอุ้ย มันเป็นแว่นตา มันไม่ใช่ดอกไม้ มันเป็นแบบว่ามีอดุลข้างในอ่ะ ไม่ใช่ตัวที่เราเลือกทั้งหมดแปดตัวมาอีกแล้วนะครับ แต่น่ารักมากด็อกเตอร์เอชตัวแรกของเราน่ารักมาก โอ้ my god จุ่มสองแปดตัวต้องมีสักหนึ่งละ จะมาไม่มี เลยได้ยังไง ตัวที่สองนะครับ ซ้ำไหมก่อน อย่าซ้ำเลย แต่การ์ดสีน่ารักมาก อุ๊ย จับได้ของก่อนเลยอะ
หมวก
รู้เลย เป็นตัวที่เขาเลือก น้องอวกาศจริงๆนะ น้องอวกาศได้แล้วจ้า ตัวแรกจ้า มาแล้วเขาได้แต้มหนึ่งแล้ว อุ้ยน่ารักมาก น่ารักสุดๆ น้องแบบกลางปีกกลางใจอ่ะ ดูสิทุกคน น่ารักไหม ดูข้างหลังเป็นกระเป๋าแบบอวกาศ เป็นจรวด น่ารักมาก นี่การ์ด น่ารักสุดๆ นี่ไงน้องเป็นนักบินอวกาศน่ารักฉันชอบจังเลยตัวเนี้ย ไปแล้วครับอวกาศของเรา ตัวที่สามนะครับ ชานะเลิฟฮาชิปูปูอุ๊ย ยังไม่เจอของใดๆ อุ๊ย ฉันรู้แล้วฉันเจอ ฉันคิดว่าเป็นหมวกรับปริญญา คือน้องอะไร มีความเป็นสี่เหลี่ยม teacher หรอ มาดูกันว่าเป็น leadership โอ้โห มันชัดเจนเลยค่ะคุณขา มันมีหมวกค่ะคุณขา ว้าย น่ารักจังเลย อุ๊ย นั่งหนังสือ ทำไมอาชีพปุ๊บมันน่ารักขนาดนี้ นั่งบนหนังสือด้วยอ่ะ มีความใส่เอี้ยมนะ ตัวนี้สวยกว่าที่คิดมาก ชอบ เอาเขาเป็นคุณครู เขาเป็นคุณครูเดียว detail มาก มี detail สุดๆ
ข้างหลังคืออะไร
คือเขาเป็นคุณครูไง ก็คือนอกจากใส่แว่นให้ดูเป็นคุณครูภูมิฐานแล้วก็มีหนังสือ นอกจากมีหนังสือแล้ว มีไม้เรียว เป็นไม้เรียวเล็กๆที่อยู่ด้านหลังแบบซ่อนนักเรียน ฉันมาสอนนักเรียนน้องก็น่ารักจังเลยอ่ะ คุณครู น่ารักจังเลย กล่องสุดท้ายของ My Little Hero อึ๊บ มาละ อุ๊ย แต่จับเหมือนโดนแว่นหรอ อุ๊ย มีจุกที่หัว น่าจะเป็นซิลเลอร์ เฮ้ย ถ้าเป็นซิลเลอร์นี่คือ love นะ เพราะเขาชอบสีชมพู ได้สีชมพูมีสองตัว ก็คือได้สีชมพูสองตัว เอ้า หัวดำปีเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ Little Doctor ก็คือน้องเป็นคุณหมอ น่ารักจั
Doctor
ง
คืออะไรโรคเหรอ
โรค ก็คือเป็นโรคเหรอ ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ภาษาไทย <laughs> น่ารักมาก น้องเป็นคุณหมอนะครับ น่ารักมาก ดู detail สิน้องมีแบบความตัว คือเป็นเหมือนของเล่นเด็กเนาะ แบบเด็กอยากเป็นอะไรตอนโตอะไรอย่างเงี้ย คือน้องเขาทำหน้าตาได้น่ารักมาก แล้วก็ดูดิ อาชีพปูปูเป็นหมอครับ จบไปหนึ่งคอนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งคอเลย Hacipupu in my dream มาเราบอกกันสลับทีละตัว รอบเมื่อกี้แปดตัวได้ตัวเดียว แต่เฮ้ย แต่เราไม่ซ้ำอ้าวปรบมือ ตัวที่หนึ่งคือ Freedom อ่า Breakout ตัวที่สอง ตัวที่สามขอเป็นน้องที่ถือดาวข้างๆกัน Processive และตัวที่สี่ High Wind ตัวที่ห้าน้อง Sleepwalking ละเมอหลับเหรอละเมอเดินเหรอ เสื้อดำ
ใช่
เป็นแบบว่า รู้สึกเหมือนตัวเอง Protector ตัวที่ หก ต่อไปตัวที่เจ็ดเขาเอาน้องฮันนี่ที่เป็นหมวกเนี่ยเหมือนมีขนมอยู่บนหัวแพนเค้กป่ะ Sunshine Doll เหรอ มาดูกันว่าแปดตัวจะได้กี่ตัว แต่ที่สำคัญคือ อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ ตัวแรก อุ๊ย อันดับแรกคือซองไม่เหมือนเดิม อันนี้เป็นซองแบบ เอ๊ะ ซองตัวนี้เหมือนกับซองน้องคนนี้เลยจำได้เป็นซองของน้องแก๊งนี้แก๊งนี้น่ารักมากนะครับ เป็นรูปน้องฮาชิปุโป้เลย มี detail ในซองด้วยนะดูสิ ไอ้ยา เห็นส้นเท้านะครับอุ้ยมีคอมิโก้แน่ ใช่ จริงๆ อุ้ยน้องถือพระจันทร์น่ารักมาก Protector น่ารักมากเลยทุกคน ดู น้องน่ารักมากน้องยืน แล้วมันก็มีความน่ารักสุดๆแล้วประเด็นคือไม่คิดว่าข้างหลังจะเป็นพระจันทร์ที่อันใหญ่อุ้ยแต่มันดูใสๆเหมือนเรืองแสงได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักสุดดูสิ และฐานมีเพราะว่าน้องอ่ะพระจันทร์ใหญ่ไปหน่อย นี่ครับน่ารักสักเกาไปกับเกาไปกับไป ตัวต่อไปมา อืมอ๋อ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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย ฉันจับได้แล้ว ฉันจับเธอได้แล้วนะฮาชิ หัวใหญ่ หุ้ย break out คิดว่า break out แน่เลย มันมีคนตะปุ่มตะป่ำใช่โอ้ยมีก็ได้สองเลยเหรอ บ้าแล้วบ้าแล้วเอ๊ะหรือเป็นหัวแดงวะ ปุ๊บ Break out
เย
จริง้ๆน่ารักจังมีก็ได้สองแต้มแล้วอ่ะน่ารักมากมันเป็นแคคตัส
มันคือต้นกระบองเพชร
แกมันน่ารักกว่าที่คิดอ่ะแกดูมันน่ารักไหมเอ่ยดูความน่ารักของมันเอ่ยน่ารักมากนั่งอยู่ต้นแคคตัสแล้วก็แบบฉันเป็นน้องแคคตัสและแคคตัสมีดอกด้วยนะจ๊ะนี่แล้วนั่งแบบน่ารักสุดโอ๊ยทำไมทำน่ารักจังนะฮาชิ โอ๊ยน้องแบบ นี่จ้าพร้อมการน่ารักกรุบกริบเลยมาในกล่องที่สามเฮ้ยรอบนี้จะทายแบบถูกทุกคนเลยเลิศนะ แล้วถ้าพี่ก็ทายสี่เนี่ยเอาไปเลย ตัวที่สามตัวที่ ใหญ่เบลอเทอร์เลยค่ะคุณขาใหญ่จริงๆค่ะไม่เราเล่นค่ะ อุ๊ย น้องไม่รูเหรอน้องมีเว้าเหรอ เฮ้ยนี่ก็
ถึงแล้วเหรอสัญชายเหรอ
เขาคิดว่าเป็นไฮวินเนี่ยอันเนี้ย
สู่
เพราะว่ามันมีหัวกลมแล้วมันมีอะไรแปะอยู่หัว
ลมบน
น้องลมบน เอ้า ไม่ใช่นะมิโก้ อุ้ยน้องใส่กระโปรงอ่ะอุ้ย
มันเขาก็ถูกสิซันชาย
เอ้า สันชัยสันชัยจริงเฮ้ยทำไมเก่งวะ
ใช่ไหมแต่
สันชัยดอร์
มีที่แขวนด้วย
แต่ประเด็นคือมีที่แขวนด้วยเราเขาเจาะมาแล้วตุ๊กตาไล่ขนเหรอ
เป็นตัวตุ๊กตาไล่ฝน
อ้ายตัวนี้น่ารักมากทุกคนตาแป๋วมากดูสิอ้ายไม่รู้จะว่ายังไงเลยตัวนี้เจาะให้ด้วยเลยอ่ะน่ารักมากวิ่ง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 
โอ๊ยมันยืนไม่ได้
มีน่าจะมีฐานนะไม่มีเลยอ่ะ
ให้เอาไปแขวนจริง
มันเอาไว้ห้อยจริงๆมันไม่ได้มีฐานนะ ก็วางได้อยู่ จะวางก็วางได้ดูสิ เฮ้ยมีก็แม่นมากจากสี่ไปแล้วสามอ่ะพีสุดๆไอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำตัวนี้ชอบจริงห้อยแน่นอนเฮ้ยแต่ห้อยกระจกรถได้นะต้องติ่งต้องติ่งได้ไหม
ๆใช่
น่ารักสุดๆเลยทุกคนอ่ะ สุดท้ายถ้าเป็นไฮวินนี่คือจบ ชนะทั้งหมด อุ๊ยซ้ำหรอไม่ซ้ำหรอกอ่ะแกมีความหัวกลมเหมือนกันนะแกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แกมัน มันมันไม่ซ้ำแหละอุ๊ย แกมันซ้ำมันเหมือนมีพระจันทร์น่ะ มันซ้ำแก แกต้องอาจจะพูดซ้ำมาทำไมถึงซ้ำได้อ่ะโอ้ my god น้องคนนี้ซ้ำมากหรือว่าน้องคนนี้ทำพวงกุญแจดีไอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำน่ารักจังแต่ซ้ำโอ้ยเสียดายจังโอ้ยแต่ว่าเราจะไปทำอะไรยังไงดีถ้ามันซ้ำเอาไปวางขายหรอมีใครสนใจน้องฮาชิปูปูของเราไหมครับเป็นน้องคนนี้นะครับที่ซ้ำเป็นน้องคนนี้เลยน้องถือพระจันทร์น่ารักมากโอ้ยได้ซ้ำได้ยังไงฮาชิปูปูสองรอบแล้วนะแกสองรอบแล้วนะหรือถ้าใครมีแบบมาแลกก็ได้เหมือนกันแลกน้องคอลเลคชันนี้กับเรานะครับเราก็จะจะแลกด้วยนะอุ้ย ติดต่อเข้ามาได้เลยตลอดเวลานี่น้องซ้ำครับแต่ยังไม่แกะนะครับไม่แกะ เรียบร้อยแล้วนะครับกับการที่เราแกะกล่องน้องๆฮาชิปูปูนะครับในสองคอลเลกชันนะครับจะบอกว่าน่ารักมากเกือบแล้วตอนสุดท้ายก็คือซ้ำนะครับก็คือซ้ำน้องคนนี้เลยแต่เรามีความปลาบปลื้มกับน้องนะครับวันนี้แปดตัวมีหนึ่งคะแนนนะครับไมเคิลสี่คะแนนไปเลยซึ่งซ้ำด้วยนะครับก็มีความสุขสนุกสนานมากเลยและก็น่ารักมากๆใครเป็นสายชอบน้องฮาชิปูปูนะแบบคอมเมนต์กันเยอะๆนะว่าแบบเฮ้ยอยากเห็นน้องคอลเลกชันไหนไหมเดี๋ยวเราแบบไปตามล่าจุ่มน้องนะครับแล้วก็หรือใครที่อยากได้น้องที่ซ้ำกับเรานะครับก็ทักมาได้เลยนะใครชอบอาคลิปอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับฝากด้วยนะครับติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับเราต้องไปกันแล้วนะครับบ๊ายบายเราไปกลับมาอีกมีอีกดูได้